ครัวคุณต๋อยวันันี้อยู่ที่
คร บ นครศรีธรรมราชครับร้านข้าวมันแกงซอยราชเดชครับ
อ่าเปิดมานานกี่ปีแล้วครับพี่
ครับประมาณหกสิบห้าปี
รุ่นที่เท่าไหร่ครับ
อ่ารุ่นที่สามครับ
รุ่นที่สามนะเอ่อถ้ามาเช้าๆเนี่ยเราจะมีเมนูอะไรแนะนำนะครับพี่
ครับอ่า อ่า มีแนะนำครับมีปลาท่องโกครับ
ปาท่องโก๋ทอดใหม่ๆซึ่งภาษาใต้เขาเรียกอะไรพี่
อ่า จากโก้ย
อ่าชาโคยแล้วก็อันนี้นะครับเครื่องดื่ม
ครับถึงก็ทานคูกับอ่ากาแฟชาโลนถึงก็มีชาจีน
อ่ามีทั้ง ร้อนและเย็นนะครับแล้วก็มาร้านข้าวมันแกงเนี่ยที่พลาดไม่ได้ก็คือข้าวมันแกงมีแกงอะไรบ้างครับ
ครับ ครับ ข้าวมันอ่าข้าวมันแกงมีแกงกุ้งครับ
แกงกุ้งนะคร
ครัั
บ
บ
ต่อด้วยแกง
ต่อแกงเนื้อ
อ่าแล้วก็แกงอะไรครับ
ครับ แกงไก่ครับ
อ่าแล้วข้าวมันแกงเนี่ยบาง
ครับ
ถ้าลูกค้าชอบใส่ไข่ก็ใส่ไข่ได้นะ
ก็ ครับได้ครับ
ใช่ไหมครับ แล้วถ้ามา
ครับ อย่าพลาดร้านข้าวมันแกงซอยราชเดช ร้อยจังหู้
เชิญครับ
ครับ